ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป
เช้าขึ้นมาเปิดกระจกก็มีหน้าเธอ ดูหนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมาย ซื้อพิซซ่าเพราะสั่งหน้าเธอได้ไง ไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่า
สวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยงแหม่ ปฐมบทมาอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับ ขมวดคลิปของเราวันนี้มาทีๆกันหน่อยนะครับจุดติดต่อกันสี่วันแหม่วันนี้มีคลิปดีคลิปเด็ดคลิปดังอะไรเซอร์ไพรส์ทางโซเชียลบ้างนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งประถมบทในโลกโซเชียลณตอนนี้นะครับในร้องข้ามกำแพง ร้องข้ามกำแพงที่แจ้งเกิดก็เป็นน้องกันกับน้องทิสานะครับที่ครั้งที่แล้วเนาะนะครับแม่เป็นกระแสแล้วก็ดังติดต่อมาจนถึงณปัจจุบันวันนี้ก็สร้างตำนานอีกแล้วครับผมในรายการร้องข้ามกำแพงถือว่าเป็นรายการที่ดีมีคุณภาพของ Workpoint ณปัจจุบันรายการที่ดีมีคุณภาพบอกได้เลยว่ามีน้อยมากนะครับ เมื่อก่อนผมยอมรับให้ชิงร้อยชิงล้านนั่นนะครับตั้งแต่ชิงร้อยชิงล้าน drop down ลงไปรายการใหม่ของ Workpoint ก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่เห็นปังครั้งนี้ก็คือร้องข้ามกำแพงนี่แหละนะครับแมตช์นี้นะครับหรือว่า week นี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเกม เอ่อชื่อหมอดูคนดังมาก็แล้วกันความจริงมีหลายคนนะครับแต่ในบริบทของเทปนี้ผมชอบคุณนุ้ยเนาะนะครับคุณนุ้ยเป็นตัวโจ๊กเป็นตัวฮาเป็นตัวเก็บเส้นเรื่องได้ดีนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นช็อตดีช็อตเด็ดที่เป็นกระแสทางโซเชียลก็คือนะครับช็อตที่หมอปลายนะครับที่ออกมาร้องเพลง featuring กับจันจิแหม ก็ใช้คำว่าเป็นระดับ top superstar นะครับไม่ว่าจะเป็นจันจิกับน้องแกรนนะครับแล้วก็มาร้องนะครับอยู่หน้ากำแพงและร้องหลังกำแพงก็คือหมอปลายนะครับเสียงทีแรกก็บอกว่าโอ้โหไม่เห็นภาพก็เดายากอยู่เหมือนกันนะครับ คือเออมัน เพลงเก่าไม่พอนะนะครับเพลงที่ออกมาเพลงสะกดใจฉันเป็นเพลงเก่าไม่พอเนาะนะครับและเสียงก็ไม่ค่อยคุ้นหูด้วยนะครับซึ่งเสียงนะครับซึ่งเสียงหมอปลายนะบอกได้เลยว่าไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังเมื่อได้ฟังปุ๊บแหม่เซอร์ไพรส์กันสิครับคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสไม่ว่าคนจะไปตัดต่อในโซเชียลในโลกต่างๆนานามากมายแต่วันนี้ผมขอหยิบในโลก TikTok นะครับความจริงมันมีหลายคลิปอยู่เหมือนกัน แต่เลือกเอาคลิปนี้เพราะว่าเอาคอมเมนต์น้อยๆนะครับเพราะว่าไปเจอบางคลิปคนดูเป็นหมื่นคอมเมนต์เป็นพันยังไงยังไงก็อ่านไม่หมดนะครับฉะนั้นเก็บโมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะครับในโลกโซเชียลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลังจากนะครับกระแสโซเชียลได้เห็นหมอปลายร้องเพลงนะครับหมอปลายพรายกระซิบมาร้องเพลงนะครับความคิดเห็นเป็นยังไงกันหนึ่งร้อยสามความคิดเห็นมีดังต่อไปนี้ครับผม แม่คนแรกว่าเพิ่งเคยได้ฟังหมอปลายร้องเพลงเสียงน่ารักมากใช่ครับเสียงแบ๊วเสียงน่ารักมากนะครับเหมือนเออเสียงคนตัวเล็กๆนะครับแต่หมอปลายก็ตัวเล็กจริงๆนะครับเสียงตัวเล็กเสียงน่ารักมากนะครับคนที่สองบอกว่าเสียงหมอปลายเพราะมากค่ะใช่ครับผมผมถือว่าเป็นเสียงน่ารักและเสียงเพราะมากนะครับ ต่อไปคุณธัญญาคุณธันดานะครับรีวิวบอกว่าหมอปลายเสียงเพราะค่ะอ่านะครับสามคนเท่าที่ฟังมานะครับบอกทุกคนบอกว่าเสียงหมอปลายน่ารักก็เสียงเพราะมากนะครับเปิดประตูมาเปลี่ยนช่องเลย <laughs> เปลี่ยนช่องจริงหรือเปล่าหยอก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 กันไปนะครับแม่แต่เสียงหมอปลายน่ารักนะนะครับว่าไปนะครับ อือหือต่อ จันจิน่ารักเออไม่ว่าจะเป็นจันจินะครับไม่ว่าจะเป็นเออผู้ ก็กับน้องแกรนนะครับถือว่าเต้นน่ารักมากนะครับแล้วก็โชว์ความสามารถได้ดีและโดดเด่นนะครับแม่ผมไม่น่าเชื่อว่าจันจิกับน้องแกรนจะเต้นได้เข้าขากันแบบนี้ใดๆก็คือแกรนกับจันจิถ้าเป๊ะร้องเพราะใช่ครับผมเป็นนักร้องคู่ดูโอได้เลยนะครับแหมปกติจันจิเขาก็ร้องคนเดียวอยู่แล้วเอ้าเสียงมอปลายใสมากครับอือหือ ใช่ครับผมก็ตามที่นำมาฝากนะครับแหมมาฝากมากไม่ได้เดี๋ยววิดีโอมันจะไปซ้ำซ้อนกับของ Workpoint อีกนะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับเอามาฝากนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับดังข้างต้นที่ผมนำมาฝากนะครับดังหัวคลิปนะครับ น้องแกรนนะครับกะจันจิน่ารักมากค่ะใช่ครับเต้นเป๊ะเวอร์อลังการจริงๆครับเสียงน่ารักปุ๊กปิ๊กหลังจากคลิปนี้ไปอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดว่านะครับใครจะเออเป็นกระแสโซเชียลนะครับเหมือนน้องน้องเอ่อ เหมือนเหมือนน้องกันหรือเปล่านะครับ น้องกันกับน้องทิสาหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเทปนี้คนที่ดูดีและโดดเด่นนะครับผมว่าจันจิกับน้องแกรนก็เป๊ะเวอร์เนาะนะครับแหมน่าจะมีงานอีเวนต์ยังไงให้แฟนๆตามไปเชียร์นะครับแต่ก็ที่เซอร์ไพรส์ที่ประหลาดใจก็คือหมอเอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อเอ่อหมอปลายหมอปลายนี่แหละนะครับแต่ผมคิดว่างานอีเวนต์อะไรยังไงอื่นๆนะครับ คงคงโดดเด่นผมว่าเป็นน้องแกรนนะน้องแกรนกับน้องจันจิเนี่ยนะผมชอบไม่รู้สินะครับตามที่เราเท่าที่ดูนะครับความว่าเป๊ะว่างอลังการนะครับ แต่คำจริงๆคาดไม่ถึงใช่ครับเป็นใครใครก็คาดไม่ถึงนะนะครับเออ หมดคนจะมาแล้วเหรอแหมก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ไงครับแม่เราดูให้สนุกก็แล้วกันนะครับเสียงน่ารักนะครับเราดูเออเป็น moment น่ารักน่ารักนะครับบางคนก็พยายามจะเอาคู่จงคู่จิ้นอะไรนะครับบางหลายคนแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่เอามาริโอมาริโอมาแหมใจเย็นๆพี่น้องนะครับแม่แต่จันจิเสียงดีมากอ่า เสียงมอปลายน่ารักอืม ใช่ครับเขาก็พยายามสร้างความแตกต่างนะครับถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะกว่าแหม อันนี้เป็นคำพูดของอินฟูของไทยที่ วี เอส อินฟูเขมรนะครับ <laughs> ถ้าเธอเป๊ะฉันจะเป๊ะเทปนี้ดีอ่ะใช่ครับผมก็ดูว่าดูดีนะครับทั้งหน้ากำแพงและหลังกำแพงนะครับ สองสาวทั้งสวยทั้งน่ารักหมอปลายร้องเพลงเสียงน่ารักนะครับคือหน้าเวทีนะครับ เอ่อถ้าเต้นเป๊ะเวอร์อลังการนะครับหลังเวทีก็เป็นเอ่อเวทีเซอร์ไพรส์นะครับเสียงโคตรน่ารัก น่ารักทั้งสามคนเลยค่ะใช่ครับผมให้เครดิตทั้งสามคนนะครับวันนี้ผมถือว่าเป็นคลิปดีคลิปเด็ดคลิปกระแสนะครับน่ารักจังร้องดีเต้นเก่งเหมือนดูคอนเสิร์ต เห็นด้วยครับกับความคิดเห็นนี้นะครับเสียงหมอน่ารักจังค่ะนะครับ ร้องเพราะทั้งสามคนเลยค่ะเนื้อเสียงลงตัวมากค่ะ เซอร์ไพรส์มากถือว่าเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับเสียงมอปลายชัดอยู่นะแต่อาจจะนึกไม่ถึงว่าจะมาใช่ครับใครก็นึกนึกไม่ถึงเลยครับว่าหมอปลายจะมานะครับอ้าวต่อไปว้าวเลยหมอปลายร้องเพลงเพราะเสียงเด็กมาก ผมฟังเสียงแบบนี้ผมอยากให้หมอปลายร้องเพลงเด็กจังเลยนะครับเสียงหมอปลายน่ารักนะครับหมอปลายเสียงดีอ่าเท่าที่ฟังและเท่าที่ดูมานะครับก็มีการชื่นชมเสียงหมอปลายเยอะมากนะครับอ้าว น่ารักครับน่ารักค่ะนะครับจันจีก็น่ารักนะครับจันจีกับน้องแกรนก็น่ารักนะครับทั้งสามบอกเลยว่าก็คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่กลมกล่อมลงตัวสร้างตำนานบทใหม่ได้เลยนะครับแม่ถือว่าเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาพิมพ์ที่เข้าคอมเมนต์ บอกได้เลยว่าส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความคิดเห็นในเชิงบวกนะครับอ่ะก็มาฝากกันก็แล้วกันนะครับคลิปกระแสในช่วงเที่ยงๆวันนี้นะครับก็เป็นคลิปของสามคนนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางโลกโซเชียล